ใครกำลังคิดถึงคุณเวลานี้เรามาตามพลังงานกันนะทุกคนเป็นดวงแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวมใครกำลังคิดถึงคุณเวลานี้ คนคนนั้นเป็นใครที่กำลังคิดถึงคุณเวลานี้เรามาดูกันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวมนะ ใครกำลังคิดถึงคุณเวลานี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ ใครกัน คิดถึงคุณเวลานี้ ขอ5 ใบนะ ใครกำลังคิดถึงคุณ ชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคนคนนี้เป็นคนมีอีโก้มากๆนะคนคนนี้กำลังคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้คนเก่าๆของคุณนั่นเองนะ ที่ผ่านมาคุณสองคนเคยมีการพูดคุยเจรจาบางสิ่งบางอย่างกันเกิดขึ้นนะ คุณสองคนมีการพูดคุยกันที่ผ่านมานะ ชาวธาตุดินก็ ประสบการณ์มังกรนะ ราศีประสบการณ์มังกร คนคนนี้ เคยมีความสัมพันธ์ ในอดีตที่ผ่านมา คุณสองคนเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่แล้วมา สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูนะ คุณสองคนเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนนะ เขาคนนี้ เป็นคนมีโก้จริงเขาคิดถึงคุณเวลานี้ เขามีการส่องคุณนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะ เขามีการส่องคุณตลอดเวลาคนคนนี้ คนที่เคยมีอยู่ในความสัมพันธ์กันมาก่อนนะในครอบครัว The Temperance คุณสองคนจะต้องมีการพูดคุยกันคุณสองคนจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากัน The Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ คุณสองคนต้องปรับตัวเข้าหากันมีการพูดคุยกันนะ เขาคิดถึงคุณ มากเลยคนนี้ คนเก่าๆของคุณเขาคิดถึงคุณจริงๆนะ เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์ครอบครัวกันอีกนะคนคนนี้ เป็นคนเก่าๆของคุณนั่นเองที่เคยเดินออกจากคุณไปนะเวลานี้เขาคิดถึง เขาอยากจะมีความสัมพันธ์ในครอบครัวกันอีกครั้ง เขาอยากมีความอยู่ในความสัมพันธ์ของครอบครัวกัน เหมือนเดิม เขาคิดแล้วทบทวนแล้ว คุณคือคนที่ดีสำหรับเขา เขายังคิดถึงความหลังที่เคยมีความสุขร่วมกันในครอบครัวอย่างมีความสุข เขาอยากกลับมาคืนในความสัมพันธ์ของครอบครัวอีกรอบหนึ่งนะ เขาคิดถึงคุณมากคนนี้ถึงมันจะเป็นคนมีโก้แต่เขาก็รักคุณเขาคิดถึงคุณนะเขาส่องคุณตลอดนะ คนนี้จะเข้ามาในความสัมพันธ์ อีกรอบของคุณแน่นอนนะเขายังรักคุณคิดถึงคุณนะ เขายังคิดถึงครอบครัวที่มีความสุขด้วยกันที่ผ่านมานะ เขาคิดถึงมากๆคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เขาอยากจะเข้ามาหาคุณนะคนคนนี้